สวัสดีครับปื้มอีซูซุนะครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายเองนะครับผมมาจัดโปรให้อีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยกับ MU-X Active 1.9 นะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะครับผม ชื่อโปรว่า Eco 4 นะครับ นั่นไง มาอีกแล้ว Eco มาอีกแล้วนะครับผม แน่นอนครับว่าคันนี้มัน Eco แบบไหนประหยัดยังไงนะครับผม ในคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะ นี่สวยงามไหม เพราะว่าโปรที่จัดนะครับ Eco 1-3 เนี่ยส่วนมากจะเป็นแต่สีบรอนซ์เงินเนาะวันนี้ก็เลยมาจัดในส่วนของสีขาวให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ก็คันนี้นะครับสเต็ปหน้ายังคงเหมือนเดิม มีเพิ่มเติมแค่ในส่วนของไฟตัดหมอกครับ LED ด้านล่างนะครับผม ส่วนกระจังหน้าไฟหน้ายังคงเป็นแบบเดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ เป็นไง สวยงามไหมครับสำหรับ Eco 4 คันนี้นะครับ สีขาวมุกนะครับผมแต่ว่าคันนี้นะครับออกรถนะครับ 116,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวมุกนะ ก็จะแพงกว่าตัวบรอนซ์เงิน 3,000 นะครับ ในส่วนต่อมาครับ ด้านข้างคันนี้นะครับผม เพิ่มเติมเป็นล้อ D-Max V-Cross นะครับ สีดำเงาก้านวายแบบนี้นะครับ เป็นของ Gen 2023 นะครับ ตัวนี้ ก็เริ่มหายากแล้วนะครับสำหรับตัวล้อ D-Max ลายนี้นะครับนี่สวยงามครับ เป็นขอบ 18 มาพร้อมยางบิดโตนนะครับ ถัดขึ้นมาคันนี้เสริมเติมแต่งครับ ในส่วนของคิ้วล้อเป็นสีดำเงานะครับ แบบนี้เลยทำให้รถนะครับ ดูมีมิติในส่วนของด้านข้างมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ถ้ามองจากด้านข้างครับ ก็จะทรงประมาณนี้เลยสำหรับ Eco 4 นะครับ คิ้วล้อดำเงา ล้อ D-Max สีดำก้านวายนะครับ สวยงามสเต็ปเดิมไม่ต้องโหลดนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้เราใส่คิ้วล้อเป็นสีดำเงาแล้วใช่ไหมครับ มือจับตรงนี้นะครับ ก็เป็นสีดำเงาด้วยเช่นกัน เห็นไหมเอ่ยเป็นตัวครอบไปนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ย จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านข้างนะครับ มีกระจกพับไฟฟ้ามาด้วยนะครับผม ของแท้เบิกศูนย์นะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะ ที่สำคัญนะครับคันนี้มี push start ด้วยนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบตัวท็อปเลยปลดล็อกนะครับผม ล็อกรถนะครับผม แล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมทได้ครับ นี่ โอ้โห ถือว่า Eco 4 สีขาวคันนี้ สวยงามครับ จบแน่นอน 116,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังกันต่อว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ ไป มาในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับผมด้านหลังคันนี้เสริมเพิ่มเติมในส่วนของสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ให้ท้ายรถดูใหญ่ขึ้นนะครับจากเดิม ทรงเนี่ยมันอาจจะดูเหลี่ยมๆนิดหน่อยนะครับรถเดิมๆเนี่ยมาในทรงกลมๆหม่นๆนะครับผม พอติดสปอยเลอร์หลังด้านบนสีดำเข้าไปแล้วนะครับ รถดูสวยขึ้นจากด้านหลังนะครับนี่ถ้ามองจากด้านหลังมุมจะประมาณนี้เลย และไม่บดบังไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะครับ ต่อมาอีกชิ้นหนึ่งด้านล่างครับตรงชิ้นไฟท้ายคือ คาดเอวมาสโตะนะครับผม ใส่ปุ๊บนะครับรถดูโดดเด่นขึ้นไหมครับจากด้านหลังนี่ มันมีสันมีเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ทำให้ด้านหลังเนี่ยไม่ดูว่างจนเกินไป สวยงามเลยครับสำหรับเซตนี้ บนสปอยเลอร์ Freeform นะครับผมข้างล่างก็จะเป็นคาดเอวมาสโตะนะครับ มีไฮไลท์อีกครับ ด้านหลัง คันนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวปลดล็อกรถก่อน กดหนึ่งครั้งได้เลย นี่ขึ้นแบบนี้เลย ในเซตของ Eco 4 ก็จะได้ด้วยเช่นกันนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม นี่สวยงามครับ เดี๋ยวปิดก่อน ด้านในครับด้านหลังคันนี้ MU-X นะครับที่ขนของ ค่อนข้างเยอะเลย เวลาพับเบาะก็จะพับราบเป็นตอนเดียวเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของเดิมที่คืนให้กับลูกค้าไปนะครับ ผม 6D ดำได้ดำครับกดปิดง่ายๆครับทีเดียว เลื่อนลงมาแบบนี้เลยครับ นี่โอ้โหฟังก์ชันนี้ถือว่าครบนะครับในงบ ไม่เกิน120,000แต่ได้แบบนี้ ผมจบให้ครับไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะครับผมรวมทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อไปกัน พามาชมด้านในนะครับผมคันนี้เพิ่มเติมส่วนของนวมนะครับนวมวางแขนฝั่งขวา แล้วก็รอบคันเลยนะครับผมให้เป็นหนัง แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เบาะผ้าอยู่นะครับเพราะว่าลูกค้าแจ้งว่านั่งสบายกว่า เบาะผ้าเนี่ยมันได้ความนิ่มนวลมากกว่านะครับตัวนี้ แล้วก็เมื่อกี้เรามีการเปลี่ยนกระจกพับไฟฟ้าแล้ว ก็จะมีปุ่มพับไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ แผงตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับได้ความสวยงาม ด้านในครับ พวงมาลัยเดิมครับยูริเทน มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงมาให้แล้วนะครับด้านซ้ายแล้วก็ จอกลางครับขนาด9นิ้วนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ว่า โปรที่จัดไว้ให้จะเป็นจอเดิมนะครับขนาด7นิ้วนะคันนี้ลูกค้าเพิ่มเงินต่างหากนะครับ แล้วก็เรือนไมล์เดิมๆครับหน้าตาแบบนี้เลย นี่ แผงเกียร์ต่างๆนะครับผม มี auto brake hold ครบนะครับตัวนี้ สวยงามครับ จอเดิมขนาด 7 นิ้วนะครับ แต่อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นจอ 9 นิ้วนะครับ กล้องถอยหลังก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ พามาดูตอนที่ 2 กันต่อครับ เปิดมาปุ๊บนี่ ด้านข้างเป็นหนังนะครับผมแต่ด้านในยังเป็นผ้าอยู่ ข้อดีนะครับเบาะผ้าเนี่ยได้ความนุ่มนวลนะครับ เวลานั่งจะสบายกว่าเบาะหนังนะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือทำความสะอาดได้ยากกว่านะครับสำหรับเบาะผ้า เวลาพี่พับเบาะก็กดตรงหัวไหล่ได้เลยนะครับปึ๊บก็จะม้วนเป็นแบบนี้ตบลงมาครับให้เป็นพื้นที่เดียวกันสำหรับไว้วางของนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้าตัวรถกันไป เป็นไงบ้างครับสำหรับโปร Eco 4 นะครับผม MU-X Active สีขาวมุกนะครับสำหรับคันนี้ออกรถ 116,000 บาทนะครับผมได้ของแต่งครบทุกรายการตามที่เห็นเลย จะมีแค่จอนะครับที่เป็นจอเดิมขนาด 7 นิ้ว เพราะว่าคันนี้มีการอัปเกรดเป็นจอ 9 นิ้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ของหาค่อนข้างยากนะพี่ แนะนำว่า step นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมใครสนใจโทรมาที่เบอร์ 0988587978 นะครับผมปื้มอีซูซุยินดีรับสายทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับอีซูซุเมโทรกับเซลปื้มนะครับผมทักมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ